ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Trader วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกพลังใหม่ของกองทัพไทยในปี สองพันสามสิบเอ็ด ระบบขีปนาวุธ Thunderbolt สองพัน Thunderbolt สองพัน ที่พัฒนามาจากต้นแบบของไต้หวัน ตอนนี้ถูกปรับปรุงและผลิตภายในประเทศโดยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม ในปี สองพันสามสิบเอ็ด กองทัพบกไทยเปิดตัวรุ่นใหม่ของ Thunderbolt สองพัน ที่เร็วขึ้นรุนแรงขึ้นและคล่องตัวมากขึ้นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบอัตโนมัติ หรือ เอ็ม แอล อาร์ เอส รุ่นใหม่นี้สามารถยิงได้ไกลถึง สองร้อย กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำระดับ จี พี เอส ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกทางทหารแบบ แปดคูณแปด ที่มีความคล่องตัวสูง Thunderbolt สองพัน สามารถยิงจรวดได้ สิบสองถึงสี่สิบ ลูกภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีโดยขึ้นอยู่กับรุ่นของจรวด จรวดทั้ง สาม ประเภทประกอบด้วย เอ็ม เค สิบห้า สำหรับระยะใกล้ เอ็ม เค สามสิบ สำหรับระยะกลาง และ เอ็ม เค สี่สิบห้า สำหรับเป้าหมายระยะไกลด้วยระบบนำวิถีที่แม่นยำเป้าหมายจะถูกทำลายอย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นฐานเรดาร์เส้นทางส่งกำลังหรือแม้แต่ขบวนยานพาหนะที่เคลื่อนที่อยู่ จุดเด่นของ Thunderbolt สองพัน รุ่นไทยปี สองพันสามสิบเอ็ด คือการผสานกับระบบ เอ ไอ ป้องกันประเทศแห่งชาติสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากดาวเทียมและเซ็นเซอร์ภาคสนามแบบเรียลไทม์เพื่อค้นหาและโจมตีเป้าหมายสำคัญโดยอัตโนมัติ ระบบสื่อสารได้รับการอัปเกรดทำให้หน่วยยิง Thunderbolt ทำงานร่วมกับหน่วยอากาศยานและกองทัพเรือได้แบบไร้รอยต่อสำหรับปฏิบัติการโจมตีร่วมในสนามรบจริง หน่วยยิงยังมีรถสนับสนุนสำหรับเติมจรวดและรถควบคุมคำสั่งทำให้สามารถเคลื่อนที่และโจมตีได้อย่างต่อเนื่องในทุกสถานการณ์ กระทรวงกลาโหมของไทยย้ำว่า Thunderbolt สองพัน เป็นหัวใจสำคัญของแผนป้องกันประเทศปี สองพันสามสิบเอ็ด สำหรับการรับมือภัยคุกคามในภูมิภาคและรักษาอธิปไตยของชาติ ทหารไทยยังได้รับการฝึกผ่านระบบ วี อาร์ จำลองสถานการณ์สนามรบจริงทำให้สามารถใช้งาน Thunderbolt สองพัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสถานการณ์วิกฤต ในการฝึกร่วมล่าสุด Thunderbolt สองพัน แสดงศักยภาพได้อย่างชัดเจนโจมตีเป้าหมายในภูเขาและป่าทึบได้อย่างแม่นยำ ซึ่งถือเป็นสภาพแวดล้อมที่ท้าทายสำหรับระบบยิงจรวดทั่วไป ในยุคที่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การมี Thunderbolt สองพัน ทำให้ไทยก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศในระดับภูมิภาค นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของจรวดแต่เป็นเรื่องของความแม่นยำความคล่องตัวและพลังในการยับยั้ง Thunderbolt สองพัน คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของไทยในปี สองพันสามสิบเอ็ด ขอบคุณที่รับชม Auto Trader ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร รถยนต์ทางยุทธวิธี หรือระบบป้องกันประเทศอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันในคลิปหน้า